สวัสดีครับ World of Speed 9951 ครับ มาพบกับท่านอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราจะนำภาพการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบครับ รายการ TOYO CHAEFFLER Racing Car Thailand ครับ สนามที่ 8 ครับ อีเวนท์ที่ 4 ครับ มาให้ท่านผู้ชมชมถึง 2 รุ่นครับ ในรุ่นของ Isuzu One Make Race 3,000 cc และในรุ่นของ F1S F1.5 ครับ บรรยากาศของสนามพีระเซอร์กิตพัทยาครับ โอ้โห เสือสิงห์กระทิงแรดมาอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โห 3,000 ซีซีอีซูซุนี่ รถทั้งหมดนี่ 19 คันครับ 19 สิงหโอชุมนี่ชัยวัฒน์นี่ปล่อยแบบรุ่นสตาร์ทเหมือนเดิมครับ โอ้โห มือใหม่ๆครับในรุ่นนี้ 3,000 นี่หมายเลข 66666 หมายเลข 66ใครเอ่ยชยพลจันทกิจครับ สิงห์ลายสิงห์ลายขยับขึ้นมาอยู่หัวแถวเลยครับเมื่อสักครู่นี้ตกไปแล้วครับนี่55 ขึ้นนำครับสิงหโอชุม เป็นนักแข่งมือใหม่ๆนะครับ โอ้ยมีหลุดมีหลุดมีหลุดสนามแห้งแล้วครับสนามพีระนี่เมื่อเช้าที่ฝนตกลงมาสาดเต็มๆมาเลยครับ หมายเลข 69 วรพจน์ศาสตร์พันธ์ แข่งขันกันหมด 7 รอบสนามครับผู้นำมาจากฝูงนี่หมายเลข 55 สิงหะ โอชุมยังเป็นผู้นำตามมาด้วยรถหมายเลข 28 ชัยวัฒน์สุจโยธา โอ้ยมีแมงไม่คันหนึ่งครับ เรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันครับมาดูครับเอาไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหาครับ มีการชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันหน้าดูครับฝนตกเมื่อสักครู่นี้ทำให้ถนนเปียกแฉะครับโอกาสที่จะลื่นมีเยอะเลยทีเดียวรถเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีแล้วด้วยนี่ รอบแรกนี่ เริ่มแรกก็โดนท่านแล้ว รอบแรกก็โดนเส้นแล้ว เติมเข้าไปยาง โตโยนี่เกาะถนนดีจริงๆครับหมายเลข55ตามมาด้วยแม่เยก28 66 อีกคันหนึ่งครับ66นี่ แรงจริงๆครับชยพลชันธกิจนี่ครับ อยู่อันดับที่ 3 อันดับที่ 4 เป็นของรถหมายเลข 89 สุรชัยเพ็งผ่อง แข่งกันในรุ่นของจูเนียร์ลีกครับจูเนียร์ลีกนี่ครับหมายเลข 55 ดีดหนีแต่กลุ่มเอามาแล้วครับมาทะเลาะด้วยครับ 66 66 นี่ยังเหนียวแน่นชยพลชันกิจนี่ยังเหนียวแน่นครับ <laughs> ครับดุจริงๆครับโอ้ยกวาดเต็มถนนมาเลยครับมีรถหมายเลข 89 สุรชัยเพ็งผ่องนี่ไล่ตามมาอยู่อันดับที่ 4 ครับตอนนี้นี่โอ้ดู 4 กับ 3 โอ้ยอย่างกับเชือกผูกติดกันมาเลยครับตอนนี้ ชยพลธนกิจนี่ต้องหนีครับต้องหนีครับต้องหนีหมายเลข 89 สุรชัยโหดเหลือเกินสุรชัยแทงซ้ายขึ้นมาแทงซ้ายขึ้นมาได้ไหมเรียบร้อยอย่างนี้สุดทางตรงขึ้นเขานี่ทำให้ชยพลธนกิจตกไปอยู่อันดับที่ 4 พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15
The next chapter of the Pride สะท้อนอีกขั้นของความภูมิใจ All New PCX 160
เบรกอย่างมั่นใจใช้ Run Stop รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ King เซนรามอบความหอมถนอมบรรยากาศ กลับมาชมกันต่อครับเกมมันๆยังอยู่111พิชัยลิ้มตระกูลตอนนี้อยู่อันดับที่6ครับ <laughs> 66 66ชัยพลจันทกิจ ตกไปอยู่อันดับที่4หมายเลข69วรพจน์ศาสตร์พันธ์ไล่บีมาอยู่อันดับที่5ครับนี่4กับ5ครับคู่นี้นี่ ชัยพลจันทกิจนี่แม่เมื่อกี้ขึ้นมาอยู่2ตก2ตกมา3 3ตกมา4นะครับตอนนี้จะลงมาอยู่อันดับที่5หรือเปล่านี่รถมีปัญหาหรือเปล่าครับชัยพลจันทกิจคันนี้นี่ หลังๆมา2คันเลยครับหมายเลข69กับ77อนุภาพศรีคลัง ต้องปิดให้อยู่ครับต้องปิดให้โดนตั้งการให้แน่นเลยครับหมายเลข66นี่ ตั้งการไม่แน่นเลยเสร็จแน่นอนดูท่าทางแล้วนี่รถน่าจะมีปัญหาหรือเปล่าโอ้ยปล่อยควันขมงชงเฉงออกมา <laughs> อย่างนี้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ไม่โดนครับผมไม่โดนครับพี่ <laughs> อย่าลืม subscribe ให้โยมนะปิ๊งปิ๊งปิ๊งโดนนี่ครับไม่โดนได้ไง69ขึ้นมานั้นวรพจน์ศาสตร์พันธ์ขึ้นมาอยู่ธรรมชัยพลตนกิจตกไปอยู่อันดับที่5แล้วครับตอนนี้ ได้ไหมได้ไหมจะเอาคืนจะเอาคืนครับ69 69อีกคันหนึ่งครับวรพจน์ ขึ้นแล้วครับจะโดนอีกหรือเปล่าจะโดนอีกหรือเปล่านอกจาก69ขึ้นมาอยู่อันดับที่4แล้วตอนนี้ ชัยพลชนกิจตกไปอยู่อันดับที่5โอ้เสียของครับมี68อีกคันหนึ่งครับ68ตอนนี้หมายเลข68มาจากไหนครับพัฒนาดลแช่เตียวพัฒนาดลแช่เตียวนี่ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่6และไลบีชัยพลภารกิจอยู่ตอนในขณะนี้ โอ้โหข้างหลังอีลุงตรงนั้น74ครับพงศธร ตอมขุนทศนี่อยู่อันดับที่9เลยครับ แต่มาที่โอ้โหกลุ่มหลังนี่ <laughs> โอ้โหอีลุงตรงนั้นพลพลพงศกรปอมขุนทศนี่หมายเลข74หมายเลข111พิชัยลิ้มตระกูล ข้างหลังนี่ซัดกันมาอย่างกับโกรธแค้นมาจากไหนเลยครับนี่โอ้โหวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นมือใหม่ๆครับอย่างนี้ครับโอ้แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งอิวซูคันรุ่นนี้คันนี้นี่เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีความแรงนี่แรงมาหนุตกกับ200ละมาละ195โอ้โห 74ครับ74พงศกรกับพิชัยลิ้มตระกูลครับนี่66ชยพลคณกิจครับมาอยู่อันดับที่5แล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไงโอ้โหโอ้โหอย่าล่วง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 688อีกครั้งหนึ่งครับ68นี่บรพจน์ศาสตร์พันธ์ บีเข้าไปบีแทงขวาขยับโอ้ยกินตรงนี้กินโอ้โห ไปชนครับ หมายเลข68ครับ เป็นเลสซิ่งไลน์ของเชฟพลคณกิจครับดันมีดันโอ้โหอย่างนี้เสียของโดนครับอย่างนี้68นี่ พันธนศแซ่เตียวครับแหมอย่างนี้ครับในสนามเรียกแน่นอนเคสอย่างนี้นี่เรียกไปอบรมเลยครับขับอย่างนี้ไม่ได้เลยครับทำให้ชัยพลธนกิจตกไปอยู่อันดับที่9เลยครับตอนนี้ล่วงไปเลยครับ พันดลแซ่เตียวก็ต้องจอดครับรถมีปัญหาเลยครับ แล้วพบในสนามด้วยครับอย่างนี้นี่ขับอย่างนี้ไม่ได้ไอ้น้องอยู่เธอหลังเขานี่เป็นเลสซิ่งไลน์ของรถหมายเลข 66 ก็รอบสุดท้ายแล้วด้วยรอบสุดท้ายหมายเลข55สิงหโอชุม นี่ครับ1 2 3 4 5เรียงกันมาเลยครับตอนนี้สิงหาโอชุมยังเป็นจ่าฝูงยังผู้นำ89ครับ89นี่สุรชัยเพ่งผ่องนี่อยู่อันดับที่3ชัยวัฒน์28อยู่อันดับที่2นี่โอ้ยเกือบไปอยู่ที่2อยู่ที่2แล้วอยู่ที่2แล้วรอบสุดท้ายแล้วด้วย เอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โหจะมาคุณลูจ้องเอ้ย1 2 3 4ข้ามเรียงกันมาเลยครับตอนนี้นี่ โอ้โหรับธงมากลกเลงมาหมายเลข55สิงหาโอชุมรับธงมาลุกไปคันแรกโดยมีหมายเลข28ชัยวัฒน์ขุนยศโยธาอันดับที่2 89สุรชัยเพ่งผ่องอันดับที่3แล้วก็69วรพจน์ศาสตร์พันธ์อันดับที่4โอ้ยหมายเลข77อนุภาพศรีขังอันดับที่5แล้วก็ที่6เป็นของ11พิชัยลิ้มตระกูลครับเรียบร้อยครับนี่สิงหะที่1แล้วก็ชัยวัฒน์ที่2สุรชัยที่3วรพจน์ที่4อนุภาพศรีขังอันดับที่5พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
เวฟใหม่เครื่องยนต์ใหม่
เชื่อใจได้เป็นที่หนึ่งนะคะ
ด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ Honda Smart Engine ประหยัด แรง ทนทานขึ้น All New Honda Wave 110i เพื่อนร่วมทางที่ใช่
เพื่อนร่วมทางที่ใช่เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
เบรกอย่างมั่นใจใช้ Run Stop รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ King เซนรามอบความหอมถนอมบรรยากาศ ครับมาชมกันต่อครับมาในรุ่นของ F1S F1.5 รถทั้งหมด 12 คันครับรุ่นนี้ชิงถ้วยพระราชทานครับโอ้คะแนนสะสมนี่แข่งกัน 12 สนามครับไปปิดเกมกันที่สนามบุรีรัมย์ครับมีศิรเมธมีอนันทรมีพงษ์ปนศธนพงศ์เอาและปล่อยแบบ rolling start ครับหมายเลข 96 เปิดเกมขึ้นมาก่อนครับตอนนี้รัญญาวงศ์มานี่ขึ้นนำจากฝูงแล้วตอนนี้โดยมีรถหมายเลข 43 ธนันทรตั้งเนนชัยตามเป็นอันดับที่ 2 โอ้ยศิรเมธหมายเลข 11 ครับขึ้นแทงขวาขึ้นมาแทงขวาขึ้นมาขึ้นเป็นจ่าฝูงแล้วตอนนี้โอ้โห ศิรเมธนี่คือแชมป์เก่าครับ สตาร์ทอยู่อันดับนู่นอันดับที่ 5 นะครับคะแนนที่ขึ้นมาอยู่จ่าฝูงแล้วอยู่เธอหลังเขา โอ้ยรุ่นนี้ครับเสือสิงห์กระทิงแรดนี่เอาและหมายเลข 43นี่อนันทรตกมาอยู่อันดับที่ 2ศิรเมธขึ้นนำมาจ่าฝูงแล้วตอนนี้เข้า100 อา อันดับที่ 3 ตอนนี้เป็นของรถหมายเลข6ปมนเอี่ยมสมบูรณ์ก่อนอยู่อันดับที่หมายเลขโอ้โหข้างหลังนี่อีลุงตุงนางเหมือนกันครับนี่หมายเลข35 35นะกิตินันท์โฟตัวในรุ่นของ F1.5 MT 12 คันครับ12 คันนี่7 รอบสนามมา7 รอบสนามครับผู้ชมสาดมันเต็มเต็มเลย S1 นี่โอ้โหช่วงล่างแต่ละคันละคันนี่สุดยอดจริงๆครับ <laughs> อย่าลืมสับตะไคร้ให้นายโยนะครับปิ้ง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 ขอบพระคุณขอบพระคุณกราบแทบตักเลยครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วก็ World of Speed 9951 Facebook ของชาญลวียง Facebook Fanpage World of Speed Channel และมาคลายกบต้องขอบพระคุณครับนี่คือผู้นำหมายเลข 11 ศิระเมธเวลาต่อรอบของเขา1 นาที 10 ครับ ในขณะที่หมายเลข 43เนี่ยอนันทรตั้งในชานี่คู่ปรับเขาของเขาเนี่ยโอ้โหเป็นคู่ปรับกันมาทั้งปีเลยครับคู่นี้นี่ตั้งแต่ปีที่แล้วถึงปีนี้ครับคู่นี้เจอกันมาตลอดครับท่านผู้ชม หมายเลข 72โอ้67 12สิทธิทัศน์จึงสงวนนันนี่เหมือนรุ่น F1.5 MT อยู่อันดับนู่นอันดับที่ 10 โอ้อยู่ท้ายครับนี่1กับ2ครับคู่นี้ ใครพลาดใครโดนครับคู่นี้ใครพลาดใครโดนครับเจอกันทุกสนามโอ้โห สนามนี้เอาฮอนด้ามาเจอบางสนามใช้ฮอโตต้าสนามนี้ใช้ฮอนด้าฮอนด้าก็ฮอนด้ามาเจอกันเลยกัดไม่ปล่อยจริงๆสำหรับอนันทรเป็นคู่รักคู่แค้นคู่ปรับคู่หูคู่หาเลย <laughs> เอ้ยดูช่วงล่างดูช่วงล่างสิครับตอนนี้นี่แม่แต่ละคันนี่สุดยอดครับทีม mechanic หรือทีมช่างนี่รถของเขานี่แหละใครพลาดใครโดนครับไปไหนไปด้วยช่วยบาทเดียวเลยครับตอนนี้นี่สำหรับอนันทรคันสีดำครับและคันสีขาวเป็นศิรเมธ สีแมนจะเป็นผู้นำอนันทรไม่ปล่อยครับถ้าปล่อยอย่างนี้เสร็จแน่นอนหมายเลข66ไม่ใช่66สิครับหมายเลข6พงมนต โอ้ย หมายเลข60กับหมายเลข7ครับหมายเลข6กับหมายเลข7ครับหมายเลข6ไม่ใช่60แต่ตัวเอสสุดออกไปเหลือหมายเลข6พงมนตเอี่ยมนโมกับหมายเลข7ธนพงษ์พันธ์สุวรรณโน คู่นี้3กับ4ครับ1กับ2 3กับ4แม่เป็นคู่เลยครับเป็นคู่แม่วันหลังคาดเลข0ให้มันเต็มๆหน่อยครับรถจริงๆรถคนนี้หมายเลข60แต่ก็ใช้เป็นหลายเลข660ไม่ซ้ำกันอื่นก็ไม่ได้ครับ <laughs> เอาละมาดู35คันหนึ่งกิตินันโพตัวกับหมายเลข78โอภาสคงทน โอ้โหแบ่งกันเป็นคู่ๆเลยครับตอนนี้แว็กซี่แว็กซี่ 35กับ78ครับคู่นี้อีกคู่หนึ่ง โอ้โหนี่เล่นกันเป็นคู่ๆเลยครับท่านผู้ชมก็เล่นกันเป็นคู่ๆเลยครับโอ้โหสนุกสนานจริงๆ96ครับอ้าวพักกันสักครู่เดี๋ยวมาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15
อื้อหือใหม่จัด ทั้งข้างนอกทั้งข้างในทุกอย่างนี่ใหม่จ้ะเฟรมใหม่ที่เบาขึ้นไม่มีอะไรหนักสกูปปี้ดีไซน์ใหม่ทุกคนตะลึงเงียบสงัด
All New Scoopy Fun District มันส์ให้สุดเว
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ คิงเซนร่ามอบความหอมถนอมบรรยากาศ กลับมาชมกันต่อครับท่านผู้ชมว่า เล่นจับกันเป็นคู่เลยทีเดียว96สัญญาวงพาณิชย์นี่โอ้โห qualify มาเป็นอันดับที่1นะครับตอนนี้ล่วงเลยครับ <laughs> ล่วงโอ้โหล่วงไปอยู่อันดับที่9เลยครับ เสียหายเสียหายเสียหายเอามาเจอกันรถหมาย3หมายเลข35นี่ครับหมายเลข96คันดำนี่จับเวลามาเป็นอันดับที่1ตอนนี้ล่วงครับมาดูหมายเลข7อีกคันหนึ่งครับหมายเลข7นี่กำลังไล่ล่ารถหมายเลข6อยู่อันดับที่4ครับอยู่อันดับที่4แต่ในรุ่นของเขาหมายเลข6นี่ MT 1.5 อยู่อันดับที่1นะหมายเลข7อยู่อันดับที่2แต่ overall นี่อยู่อันดับที่4แยกรุ่นออกมาครับ1กับ2ครับคู่นี้นี่โอ้โห จับคู่ถูกคู่กันจริงๆ11กับ43 6กับ7นี่ นี่หมายเลข6กับหมายเลข7ครับในรุ่นเดียวกันครับเขารุ่นเดียวกัน 1.5 1.5 MT 1 กับ 2 ครับ แต่ overall นี่อยู่อันดับที่4และอันดับที่5นะครับ3 กับ 4ครับขออภัย3 กับ 4นี่ครับอันดับ3และอันดับ4แทงซ้ายขึ้นมาโอ้ยยังไม่ได้โอ้ยตอนนี้มีฝนตกโปรยๆลงมาเป็นฝอยๆแล้วครับ เอาแล้วครับอยู่เธอหลังเขาต้องเลาะขวาครับต้องขวาครับต้องซ้ายอย่างนี้ไม่มีทางครับหมายเลข6พงษ์พนได้รู้ครับเกาะขวาแน่นครับ นี่ถูกต้องถูกต้องบังไว้บังไว้บังไว้ยิงตรงมา100 อาหมายเลข7ธงพนพงธนพงษ์พันธ์นี่ ก็พยายามมาหลายรอบพยายามมาหลายรอบจริงๆ ไม่ไหวครับอย่างนี้นี่โอ้โหรถมันแรงครับเอาแล้วขอเช็คบิลก่อนขอเช็คบิลหน่อยรอบนี้เอารอบนี้แหละขอรอบนี้หน่อยไม่ได้แน่จริงขึ้นมาธนพงษ์พนบอกว่าแน่จริงก็ขึ้นมาสิครับมือขึ้นมาสิครับเขาก็พยายามอยู่หลายรอบมันได้แค่นี้จริงๆลอดซุ้มยางอาซีมาเข้า S1 และเข้าทางตรงมานี่คือคู่1กับ2ครับอันดับ1ศิลาเมธกับอนันทร ที่แม่กอนันทรครับคู่นี้อันดับ1และอันดับ2และรุ่นเดียวกันรุ่น F1S ครับคู่นี้ <laughs> โอ้ยสนุกจริงๆครับท่านผู้ชมครับ แบ่งกันเป็นคู่คู่คู่ครับคนดูในสนามเต็มเลยครับยืนกันไม่ได้นั่งเลยยืนเลยครับแต่ละคู่ละคู่ซักกันเต็มเลยครับตอนนี้นี่1กับ2ครับ หมายเลข11ศิลเมธหมายเลข13อนันทร นี่นะครับ1กับ2ครับ กำลังยิ่งแย่งชิงความเป็นหนึ่งครับตอนนี้นี่หมายเลข11ศิลเมธอนันทรแบ่งกันเป็นคู่คู่ สุดทางตรงนี่มาชิงกันตรงนี้ก่อนขึ้นเขานี่ตอนขึ้นเขาตรงนี้จะเป็นของใครอยู่หลังเขานะโอ้โหศิลเมธนี่ปิดการ์ดแน่นครับเข่า100 อามาเข่าเลยอายิงตรงมาครับรอบสุดท้ายครับรอบสุดท้าย ของหมายเลข11เอานี่อันดับที่3กับ4อีกคู่หนึ่งครับโอ้และรุ่นเดียวกันด้วยหมายเลข6พงษ์มนุษย์กับธนพงษ์พันธ์นะพงษ์พันธ์พยายามแทงขวาขึ้นมาโอ้ยเข่า100 อานะกลับมาที่1กับ2ครับตอนนี้ศิลเมธ แล้วก็ลืมสับตะไคร้ยงครับปิ้ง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 เอาเข้า S1 มาเข้า S1 สาดเข้ามาเต็มเต็มกำลังเข้า S2 เข้า S2 อุ้ยปิดประตูใส่หน้าเลยครับตอนนี้นี่เอาโค้งฮอนด้ามาอีก2โค้งท่านครับถกเจอเธอหมักลกยออยู่ข้างหน้าอีก2โค้งเหลือโค้งเดียวครับโค้งขวาแทงขวาขึ้นมาแทงขวาขึ้นมาอนันทรแทงขวาขึ้นมาตีคู่ครับคนนี้ตีคู่ขึ้นมาตีคู่ขึ้นมาตีคู่ขึ้นมาใครจังใครพนันทรอนันทรศิลเมธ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 โอ้โห เป็นศิลเมธทั้งที่สุคนคุณครับโอ้โหรับธงหมากรุกเป็นคันแรกครับโอ้อนันทรตั้งเนรชัยนี่รับธงหมากรุกดูที่อันดับที่3ครับพงษ์มนตโอ้เรียบร้อยครับพงษ์มนตเอี่ยมสมบูรณ์กรรับธงเป็นคันที่3อันดับที่4เป็นของธนพงษ์พันธ์สุวรรณมโน แล้วก็หมายเลข32อันดับที่5ครับวรากรเพิ่มพูนเรียบร้อยครับนี่คือในรุ่นของ F1S แล้วก็ F1.5 ครับโอ้โหมันจริงๆครับรายการ World of Speed ของเรานี่จะนำภาพมันๆอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมชมกันอย่างจุใจเลยก็ขอขอบคุณครับผู้ให้การสนับสนุนรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารถจักรยานยนต์ฮอนด้าโช้คอัพ YSS แว็กวันผลิตภัณฑ์คนรุ่นใหม่เบรกปากมั่นใจใช้รันสต็อปครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมชาลวีเพชรภูมิธรรมพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ